สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้เดินทางมาบ้านพี่สาวค่ะวันหยุด มาทำผัดเผ็ดไก่บ้านทานกันค่ะ นี่นะคะ เครื่องเทศทุกอย่างเก็บภายในบริเวณบ้านค่ะ พี่สาวเขาปลูกไว้ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องเทศกันค่ะ ก็จะมีใบมะกรูด หัวข่า หอมแดง กระเทียม กระชาย ตะไคร้ค่ะ เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าสู่การโขลกค่ะ โขลกหยาบๆนะคะ ไก่บ้านค่ะ ครึ่งตัว เดี๋ยวเราไปจัดการเครื่องเทศกันค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอมแดงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องเทศทุกอย่างเราขุดออกจากสวนหลังบ้านพี่สาวนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เติมเกลือลงไปค่ะ เพื่อให้เราโขลกได้ง่ายขึ้น ต่อไปก็จัดการโขลกเลยค่ะ การถ่ายทำอาจจะขลุกขลักนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ทั้งหลายมา ก็จะมือนึงถือ อีกมือนึงโขลกค่ะ ทำเองถ่ายเองค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราจะโขลกประมาณนี้นะคะ ไม่ละเอียดมาก เดี๋ยวเรานำไปผัดกันค่ะ วันนี้เราใช้น้ำมันหมูนะคะ บังเอิญที่บ้านพี่สาวเขามีน้ำมันหมูค่ะ ใช้น้ำมันหมูผัดเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ให้ไขมันละลายก่อน แล้วเราก็จะใส่พริกแกงเผ็ดที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปหมดเลย เราจะเน้นความหอมนะคะ ผัดจนมีกลิ่นหอมค่ะ เมื่อได้กลิ่นหอมได้ที่แล้วเราก็จะใส่ไก่บ้านของเราลงไปค่ะ ต่อไปก็ทำการคั่วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ระหว่างไก่บ้านกับพริกแกงที่เราผัดเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อผัดได้ที่แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ วันนี้ใช้เครื่องปรุงสำเร็จรูป เครื่องปรุงรสสำเร็จรูปน้ำปลาแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ อย่างละ ประมาณ1ช้อนค่ะ จากนั้นก็จะใส่ ข่าอ่อนที่เราหั่นไว้ แล้วก็ ใบมะกรูดฉีก แล้วก็หัวกระชายนะคะ เพิ่มความหอมเข้าไปตอนท้ายค่ะ และเพิ่มความเผ็ดร้อนเข้าไปด้วยการเติมใบกะเพราลงไปค่ะ เราชอบเผ็ดๆ เราต้องใส่ลงไปอีกค่ะ นี่นะคะ น้ำเริ่มแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเพิ่มความขลุกขลิกเข้าไปค่ะ เอาแค่พอขลุกขลิกนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันค่ะ นี่นะคะ เมนูผัดเผ็ดไก่บ้านของเรา สำหรับเมนูวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ